สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน นะที่เข้ามารับชม ช่องแอดทรนักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาสมาชิกนะครับมาคำนวณสูตร2ตัวบนตรงๆให้สมาชิกได้รับชมกันจับคู่ชุดได้4คู่ชุดแบบนี้เลยนะสมาชิกนะใครที่ชื่นชอบสูตรประเภทนี้ก็เตรียมแคปสูตรไว้ได้เลยนะถูกผิดว่ากันไปตามสูตรนะสมาชิกนะ สูตรหลัก10บนนะครับ2ตัว มา1ตัวสูตรหลักหน่วยบนนะครับ2ตัวมา1ตัวจับคู่ชุดได้4คู่ชุดแบบนี้ นะครับใครที่ชอบ ก็ว่ากันไปนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะ ช่องแอดทรนักคำนวณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่องผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆนะครับที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะสมาชิกนะ นะครับ <coughs> ขอประชาสัมพันธ์ นะครับให้สมาชิกที่ติดตามช่องแอดทรนักคำนวณได้รับทราบกัน นะตอนนี้ช่องเล็กของผมก็คือช่องแอดทอน Channel นะครับ หลังจากที่โดนปิดสร้างรายได้มา90วันนะครับ3เดือนพอดีเลยก็ กลับมาเปิดการสร้างรายได้ได้ใหม่นะก็คือช่องเล็กของผมนั่นแหละช่องแอดทอน Channel แต่ก่อนเนี่ย นะครับ <coughs> ช่อง YouTube ของผมทั้งหมดจะมี3ช่องช่องแอดทอนตำราพารวยช่องใหญ่แล้วก็มาช่องแอดทอนนักคำนวณนี้ช่องกลางแล้วก็อีกช่องเล็กก็คือช่องแอดทอน Channel นะครับช่องแอดทอน Channel ช่องเล็กผมโดนปิดไป3เดือนนะก็เพิ่งมาเปิดสร้างรายได้ใหม่ได้นะครับ ใครที่อยากติดตามสูตรหวยลาวพัฒนานะครับ ก็เข้าไปกดติดตามได้ผมพร้อมแจกสูตรแล้วก็ชุดสรุปลาวพัฒนาวันจันทร์วันพุธวันศุกร์ผมลงให้ลาวพัฒนานะครับสลับกับ หวยไทยให้เหมือนเดิมในช่องแอดทอน Channel ใครที่อยากติดตามลาวพัฒนาหวยลาวพัฒนาก็ไปกดติดตามช่องแอดทอน Channel ได้เลยนะครับสมาชิกนะแจ้งมาเพื่อรับทราบครับ เอามาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนครับก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตรงท่านเองถูกผิดกราบขอโทษขออภัยครับ <coughs> เอามาดูฮะ งวดที่1นะผมย้อนให้ดู4งวดงวดที่1สูตรหลัก10บนได้6กับ8หลักหน่วยบนได้2กับ4จับคู่ชุดได้6 2 6 4 8 2 8 4นะครับพนอก7 8 2ครับ10บน8หน่วยบน2ก็มาที่คู่ชุดนี้ฮะ8 2นะครับ <coughs> เข้าที่10หน่วยบนนะครับถูกเป็นงวดที่1ถูกเป็นงวดที่1นะครับ มาต่อกันงวดที่2ครับสมาชิกงวดที่2สูตรหลัก10บนได้7กับ9หน่วยบนได้6กับ8นะพอออก7 6เอ้ยไม่ใช่โทษทีฮะ จะรีบไปไหนนะ จะรีบไปไหนนอ <coughs> พูดผิดเลยนะรีบ10บน7กับ9หน่วยบน6กับ8จับคู่ฮะ4คู่ชุดได้7 6 7 8 9 6 9 8พอออก4 7 8ครับ10บนมาที่เลข7นะครับ หน่วยบนมาที่เลข8นะครับ78 78 78คู่ชุดนี้นะครับ78ก็ออกที่ ไม่เกี่ยวกับหลักร้อยนะครับ10หน่วยบน <coughs> อ่ะมาต่อกันงวดที่3ฮะ งวดที่3สูตรหลัก10บน2ตัวมา1ตัวได้9กับ1ฮะ หลักหน่วยบน2ตัวมา1ตัวได้2กับ4นะครับจับคู่ชุดใน9 2 9 4 1 2 1 4นะครับ ก็ออก8 1 2ครับ10บนก็มาที่เลข1ครับ หน่วยบนก็มาที่เลข2ก็เข้าคู่ชุดนี้1 2นะครับ ที่10หน่วยบน ถูกเป็นงวดที่3ถูกเป็นงวดที่3ขอบคุณนะครับขอบคุณอีกสักครั้งหนึ่งขอบคุณสมาชิกทุกๆท่านนะที่ให้การติดตามทั้งสมาชิกกับสมาชิกใหม่นะครับ คอยให้กำลังใจ นะครับ แอดทอนด้วยดีเสมอมานะครับ ก็ ผมก็ไม่มีอะไรจะตอบแทนนะนอกจากนะครับ การคิด คำนวณสูตรหวยมาฝากสมาชิกถ้าสมาชิกชอบสูตรที่ผมคำนวณก็เก็บสูตรไว้ฮะถ้าไม่ชอบก็มองผ่านได้เลย ทุกๆตัวเลขนะครับเหมือนการคาดเดาล่วงหน้าตามสูตรฉะนั้นสมาชิกต้องพิจารณาดีๆพิจารณาด้วยตัวเองนะครับ ผมแค่ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ อย่างเช่นสูตรนี้ นะครับสูตร2ตัวบนตรงๆฮะก็จะเป็น สูตรใหม่นะลงให้งวดแรกฉะนั้นสมาชิกต้องพิจารณา ก่อนที่จะนำไปใช้นะครับพิจารณาดีๆนะครับอ่ะมาดูงวดที่ผ่านมาสูตร ได้8กับ0ฮะหลัก10บนหลักหน่วยบนได้2กับ4ฮะจับคู่ชุดได้4คู่ชุดฮะ ได้8 2 8 4นะครับ0 2 0 4อ้าว ใครโทรมา ขั้นรายการแป๊บหนึ่ง <laughs> มีคนโทรมาเข้ามานะครับโทษทีฮะ เอาเมื่อกี้ถึงไหนแล้วนี่ จับคู่ใช่ไหม ก็ ใช่ไหมเมื่อกี้นี้ก็จับคู่ได้82 84 02 04นะครับ คนออก202วันที่ผ่านมานะครับก็ตามนี้เลยนะครับไม่รู้ถึงไหนแล้วไม่รู้ก็ตามนี้นะ10มาเลข0ฮะ หน่วยมาเลข2ฮะ นะครับก็เข้า ที่02อันสมาชิกดูดีๆนะ สมาชิกดูดีๆนับ แถวแรก แถวที่4ไม่มาเลยมาแถวที่2กับแถวที่3 <laughs> พิจารณาเอานะสมาชิกนะ ครับถูกฮะงวดที่ผ่านมา เอางวดนี้ได้เลขตัวไหนเอาไปดูกันนะสมาชิกนะไปดูกันนะพอวิธีทำกันครับ นี่ฮะวิธีทำนะสมาชิกนะ <coughs> 10 บนนะครับ2ตัวมา1ตัววิธีทำนำหลักแสน2ครั้ง บวก10ล่าง1ครั้งบวก103ตัวหน้าครั้งที่1 1ครั้งบวก103ตัวหน้าครั้งที่2อีก1ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวกเลข2คงที่ นะครับเอาบวกกันดู77ลงท้ายเลข4นะครับ4บวก6ลงท้ายเลข0 0บวก3ก็ได้3 3บวก3ลงท้ายเลข6 6บวก2ครับ6บวก2ลงท้ายเลข8ฮะสมาชิกนะ เป็นตำแหน่งแรกที่10บน8บวกเพิ่มไป2 8 9 0ได้เลข0ฮะเป็นเลขคู่ฮะ8กับ0งวดนี้หลัก10บนนะ <coughs> เป็นสูตรใหม่นะแจ้งเตือนไว้ก่อนเป็นสูตรใหม่ถ้าใครชอบก็จัดไปงวดนี้นะฮะ บอกสมาชิกเลยงวดนี้สูตรหลัก10บนเนี่ย นะครับมันได้ทั้งเลขคู่เลขคี่นะครับที่เป็นสูตรคู่คี่นะ ไม่รู้จะเอาตัวไหนแล้วสมาชิกนะเดี๋ยวคอยรอลุ้นชุดสรุปผมแล้วกันนะมันแตกไปหมดฮะ นะครับเฉพาะ หลัก10อะ หลัก10หลักร้อยอะ คู่คี่อะ ได้ทั้งคู่ทั้งคี่เลยนะครับไม่รู้จะเอาคู่หรือคี่เดียวแต่สำหรับสูตรนี้ได้เลขคู่นะครับใครชอบสูตรนี้ก็จัดไปมาดูหลักหน่วยบนนะวิธีทำนำหลักหมื่น1ครั้ง บวกหน่วยล่าง1ครั้ง บวกหน่วย3ตัวหน้าครั้งที่2 1ครั้งบวก10 3ตัวท้ายครั้งที่1บวก10 3ตัวท้ายครั้งที่1 1ครั้งบวก100 3ตัวท้ายครั้งที่2 1ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวกเลข3คงที่ บวกกันดูฮะ2บวก6ลงท้ายเลข8 8บวก4ลงท้ายเลข2 2บวก2ลงท้ายเลข4 4บวก6ลงท้ายเลข0 0บวก3คงที่ก็ลงท้ายเลข3ฮะ3บวกเพิ่มไป2ได้เลข5อ่ะ หลักหน่วยบนได้3กับ5ฮะ10บนได้8กับ0อ่ะ10บนได้คู่หน่วยบนได้คี่ตามนี้เลยใครชอบตามนี้ก็แคปสูตรไว้ใครไม่ชอบสูตรมองผ่าน นะครับ เรียบร้อยนะครับมาจับคู่ตอนนี้นะครับ สูตร2ตัวบน ตรงเป๊ะหรือหลุด ว่ากันไปตามสูตรที่ให้ดูไปเมื่อกี้นี้ นะครับ10นั่นเลขตัวเดิมครับเหมือนงวดที่ผ่านมา10งวดที่ผ่านมาได้8กับ0งวดนี้ก็ได้8กับ0หลักหน่วยบนนะครับได้3กับ5นี่ฮะตามนี้จับคู่ฮะตอนนี้ ก็จะได้8 3 8 5ฮะ8 3 8 5 0 3 0 5ชอบตัวไหนจากตัวนั้น ไม่ชอบสักตัว มองผ่านไปโลด นะ ไม่ต้องแคร์นะจ๊ะ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องดู มองผ่านได้เลยนะ ดูได้ฮะเป็นกำลังใจนะฮะ <laughs> แต่ไม่ต้องใส่ใจ นะ ดูฮะดูไปเถอะฮะสมาชิกนะมันจะได้เป็นแนวทางถูกผิดว่ากันทีหนึ่งสมาชิกเป็นคนกลั่นกรองเอาเองเด้อ งวดประจำวันที่ นะครับ 16/10/66 ชอบหรือไม่ ไม่ชอบมองผ่าน4ชุดนี้83 85 03 05โชคดีจงเป็นของท่านทุกๆท่านทุกๆคนที่เข้ามารับชม ช่องแอทรนักคำนวณอยู่ในขณะนี้ขอบคุณทุกๆท่านที่ให้การติดตามขอบคุณครับ